สวัสดีเพื่อนๆ ตามที่สัญญาไว้เลยนะ เราจะสอนวิธีการทำ Avatar แบบเหมือนจริงนะ ขั้นแรกเพื่อนๆต้องเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Midjourney ตามนี้เลยนะ จากนั้นคลิกเข้าไปเลย พอเพื่อนๆได้หน้านี้แล้ว ก็คลิกที่ Get Started ได้เลย พอถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ คลิกที่คำว่า Quick Start Guide จากนั้นให้หาคำว่า Learn how to create your account พอถึงหน้านี้เพื่อนๆเลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะ จะเห็นคำว่า Web Client คลิกเข้าไปเลย พอถึงหน้านี้ เพื่อนๆต้องใช้ Gmail ในการลงทะเบียนนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มี Gmail ก็คงต้องสมัครก่อนนะ พอเพื่อนๆได้ Gmail และลงทะเบียนใน Midjourney เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะพาเพื่อนๆมาที่หน้านี้นะ คลิกที่คำว่า Accept Invite ได้เลย พอเพื่อนๆมาถึงหน้านี้ ให้มองหาที่คำว่า Newcomer Room แล้วคลิกที่ช่อง Newbie อันบนสุดได้เลย พอคลิกเข้าไปในช่อง Newbie แล้ว ให้เพื่อนๆคลิกที่รูปเรือใบ แล้วคลิกที่คำว่า Imagine จากนั้นเพื่อนๆจะเห็นคำว่า Prompt แล้วพิมพ์ลักษณะของตัว Avatar ที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ Avatar ดูเหมือนจริง เพื่อนๆต้องพิมพ์คำว่า Hyper Realistic ด้วยนะ โปรแกรมถึงจะสร้าง Avatar ที่เหมือนจริงให้เราได้ พอเพื่อนๆได้ภาพมาแล้ว ให้เพื่อนๆเลือกดูช่องที่เพื่อนๆต้องการนะ อันนี้คือ ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม และ ยู สี่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ยู หนึ่ง ก็คลิกที่ ยู หนึ่ง ได้เลย แล้วรอสักพักเพื่อนๆก็จะได้ภาพนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากปรับแต่งเล็กๆน้อยๆ ก็คลิกที่ วี หนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ หลังจากคลิกที่ ยู หนึ่ง เพื่อนๆจะได้ภาพใหญ่นะ แล้วให้เพื่อนๆกด rating ว่าเพื่อนๆชอบมากแค่ไหนก่อนนะ พอคลิก rating เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่รูป แล้วคลิก save image ได้เลย เซฟไว้ที่ตรงไหน จำตำแหน่งไว้ดีๆนะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาภาพที่เราเซฟเข้าไปไว้ในอีกโปรแกรมหนึ่งนะ ไปดูกันเลย เพื่อนๆเข้าไปที่ Google เลยนะ แล้วพิมพ์คำว่า D-idStudio แล้วคลิกเลย พอเพื่อนๆคลิกเข้ามาที่ D-idStudio แล้ว จะเห็นภาพนี้นะ คลิกไว้ที่ Create Video ได้เลย ให้เพื่อนๆลากเอาภาพที่เพื่อนๆเซฟไว้ ที่ได้จาก Midjourney เข้ามาไว้ในช่อง Add นี้เลยนะ จากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์คำพูดที่เพื่อนๆต้องการ ไว้ในช่องนี้เลยนะ เราลืมบอกว่าต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ แล้วให้เพื่อนๆคลิกที่ Generate Video ได้เลย สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ก็คือว่า การเข้าใช้งานแบบฟรีนั้น เขาจะให้เรา ยี่สิบ เครดิต ซึ่งแต่ละครั้งที่เรา create วิดีโอจะถูกหักออก หก เครดิตนะ นั่นก็หมายความว่าเราจะสามารถใช้ฟรีได้แค่ สาม ครั้งนะ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะ จะพิมพ์คำว่าอะไรบ้าง ลองพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะสั่ง generate วิดีโอนะ เราเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำได้อยู่แล้ว ติดปัญหาอะไร เขียนถามเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วเจอกันนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย